Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Work it, do it,
Harder.
Together we can play some. Work it, do it,
Harder.
Together we can play some. Work it, do it, Harder. Together we can play some. Work it, do it,
Harder.
Together we can play some.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับตุ๊กตูนค่ะและตุ๊กตูนนะคะ ก็วันนี้ค่ะมาอยู่ที่นี่ค่ะกับซอยรามอินทราสามสิบสี่ นะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กตูนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับหนึ่งบริษัทนะคะที่เป็นหนึ่งบริการและเป็นหนึ่งธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมค่ะเขาเป็นแหล่งรวมทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะ ชิ้นส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม เครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าและ pneumatic ค่ะ พูดถึงแบบนี้แล้วก็ต้องเป็นที่นี่ค่ะกับบริษัท A-automation ค่ะ ที่นี่นะคะเขามีสินค้าทุกอย่างเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมไว้อย่างครบครัน และตอนนี้นะคะตุ๊กตูนก็อยู่หน้าบริษัทแล้วค่ะ วันนี้นะแอบนัดผู้บริหารของบริษัทนี้เอาไว้ค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าที่เนี่ยเขามีบริการอะไรกันบ้าง และบริหารงานยังไง ถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว ตามตุ๊กตูนมาเลยค่ะ มานะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตุ๊กตูนอยู่กับคนสำคัญของ A-automation แล้วค่ะ นั่นก็คือพี่เอค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่เอค่ะ
ครับ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า โอ้โห ลุคแบบนี้ใส่รองเท้าใส่กางเกงยีนนี่คือลุคของผู้บริหารและเจ้าของของ A-automation
ครับ
Amazing มาก ดูแบบวัยรุ่นแล้วก็เด็กมากเลยนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเค พี่เอค่ะ ทีนี้ค่ะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปนะคะสำหรับบริษัท A-automation นี่คือเป็นมาอย่างไงคะ
ก็มันคือภาคต่อนะครับ
อืมภาคต่อเหมือนแบบ Star Wars Episode เนี่ย
อ่าอะไรอย่างนั้น
<laughs> ยังไงเอ่ย
คือจากที่มาแต่เป็นที่เป็น A Auto เนี่ยมันก็คือจาก พี โอ Recycle
บริษัทเดิม
ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
A Recycle
ค่ะ
ซึ่งมีเป็นสองบริษัทอยู่แล้ว
อืม
แล้วอันเนี้ยก็คือว่ามันเป็นภาคต่อเนี่ยคือจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราจำหน่ายเป็นของใหม่และมีรับประกัน
อื
ซึ่งพัฒนาจากจุดจุดเดิมตรงนั้นแต่ซึ่งตรงนั้นเราก็ยังทำอยู่
ม อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็คือบริษัทเดิมเป็นบริษัทที่ขายของมีทั้งของใหม่และของที่เป็นของเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ณปัจจุบันเราก็คือพัฒนามาใหม่เป็นของใหม่อย่างเดียวแล้วก็ได้ข่าวว่านำเข้าจากหลายประเทศด้วย
ใช่ครับนำเข้าเอง ใช่ครับ
และสิ่งสำคัญคือ มีการเขาเรียกว่ามี service มากขึ้นด้วยเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืมทีนี้พูดถึงในเรื่องของสินค้าในร้านค่ะสินค้านี่คือมีอะไรบ้างคะ
อืม ก็ถ้าเป็นหลักๆของตัวที่ของเราเลย
ค่ะ
จะเป็น PLC Inverter Servo Touch Screen เอช
อืม อื
เอ็ม ไอ
ม
ระบบ Automation เรามีหมดนะครับ
อ๋อค่ะและอันนี้ในส่วนของ service เสริมค่ะเพราะว่ามีทั้งสินค้าและก็ service ใช่ไหมคะ
Service เสริม จริงๆแล้วเรามีมาตรฐานของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
service เสริมของเราคือต้อง test สินค้าให้ลูกค้าก่อนเอาออกจากร้าน
โห
ก่อนซื้อเลย
คือยังไม่ต้องจ่ายตังค์
นะครับ ใช่ครับมีความสนใจถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆเราให้ลองเลย
อ่า test ก่อน โหลองได้ด้วย
ลองได้ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าของเป็นหมื่นแล้วลองไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นอย่าซื้อครับ
อืม อ๋ออันนี้คือจุดที่แตกต่างจากที่อื่นหรือเปล่าคะที่แบบสามารถลองก่อนที่จะซื้อได้
ใช่ ก็ ที่อื่นก็ว่าน่าจะแตกต่างนะครับแต่เรารู้สึกว่าเราเต็มใจที่จะทำ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าของของเราดีจริงใช่ไหมคะถึงให้ลองก่อนได้
นะครับ คือเราเอาหัวใจของลูกค้าเป็นหลัก
อืมใช่ใช่ใครๆอยากซื้อของของแพงเนาะก็อยากจะลองก่อน
นะครับ คือคือถ้าแนะนำจริงๆถ้าเกิดซื้อแล้วลองไม่ได้นะอย่าซื้อดีกว่า
อืมโอเค
นะครับของเป็นหมื่นชิ้นเป็นแสนใช่ไหม
อ๋อ
ลองไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติว่า
เราคุณได้งานได้ไงใช้งานได้จริงหรือเปล่าเสถียรไหมโปรแกรม
อืม อ๋อ
support ของคุณหรือเปล่าอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบครับใช่
อ๋อ ก็คือมี service ให้เช็คหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะหลังจากที่เรามี service การตรวจสอบก่อนที่จะซื้อแล้วยังมีประกันด้วยใช่ไหมคะพี่เอคะประกันนี่คือยาวนานแค่ไหนในเรื่องของประกันนะคะ
ใช่ครับ ก็มันมีตั้งแต่ถ้าเป็นพวกสายลิงก์อะไรเงี้ยเราก็จะรับประกัน PLC Inverter หรือว่าเกี่ยวของในสินค้าภายในร้านเนี่ยเรารับประกันให้หนึ่งปีนะครับ
โอ้โหหนึ่งปีเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าคุ้มมากคือในระหว่างหนึ่งปีนี้ก็สามารถเอาถ้าเกิดมี เสียอะไรก็มาซ่อมได้ให้เราให้ใช้ช่างของเราเช็คได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืมโอเคค่ะทีนี้เนี่ยเรารู้จักสินค้าแล้วก็ service ของที่นี่แล้วอยากรู้ว่าช่องทางในการจำหน่ายพี่เอจำหน่ายยังไงบ้างอะคะ
ก็เราก็มีที่จำหน่ายเราก็มีหลายช่องทางนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ อืม
เว็บไซต์ของเราลูกค้าสามารถโทรสั่งสินค้าได้
มีส่ง Delivery ไหมคะ
หรือว่า มีครับมีครับผม
อ่าส่ง Delivery
จัดส่งฟรีด้วยนะครับ
โอ้ส่งฟรีด้วย
ครับผมเราเอาใจลูกค้าเหมือนหัวใจเราแบบเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้า ลูกค้าอยู่ไกลๆเราก็ยินดีที่จะส่งเป็นพัสดุที่จะส่งให้เหมือนกัน อี เอ็มเอส
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็มีทั้งเป็น Delivery นะคะแล้วก็มี
ครับ
เอ็ม เอส แล้วก็รวมไปถึงหน้าร้านที่นี่ก็เข้ามาซื้อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับได้ต่างประเทศเราก็ส่งให้นะครับ
อืม อืมค่ะต่างประเทศยังส่งให้
ใช่ คือเป็นเอาว่าเป็นเคส by เคสดีกว่า
อืมแสดงว่าทีนี้สินค้าของพี่เออะก็ export ด้วยสิคะ
ใช่ครับ
ส่งออกนอกประเทศด้วย
ครับผม
มีประเทศอะไรบ้างที่ส่งออกไปอะคะ
ก็ส่วนมากตอนนี้ถ้าก็มีก็มีอเมริกาแล้วก็โซนยุโรปนะครับ
โอ้โห โอ้โหอินเตอร์มากอเมริกายุโรปเลย
คือถ้าเขาอยากได้ยังไงเราก็ต้องส่งให้เขาอะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าหรือ service บริการดีต้องเยี่ยมมากๆสำหรับ A-automation เพราะว่าสามารถส่งออกถึงต่างประเทศในยุโรปเนาะ
เราเป็นคนรุ่นใหม่ๆอะครับเราก็ต้องพัฒนานะครับ
อื มอืมทีนี้พูดถึงจุดแตกต่างของที่นี่กับที่อื่นค่ะ
จุดแตกต่างของที่นี่กับที่อื่นเหรอ
อือฮึ
แหมบางทีเราก็ไป
<laughs> ไม่พูดถึงข้อดีของเราที่มากกว่าที่อื่นอ่า
ข้อดีของเราอะนะ
จะได้ไม่เป็นการบัฟกัน
ใช่คือเราจริงใจมากกว่าเราก็คือค่อนข้างที่จะ
<laughs> ค่ะ
คือจากโดยที่เราตรงๆอะนะคือเราซื้อของอะเหมือนเป็นคนชอบซื้อ
อ่า
เป็นคนชอบไปดูชอบอะไรอย่างเงี้ย เราเราก็จะศึกษาว่า สมมุติไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบของมันแพงๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วแบบเออมันต้องใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยเราก็คือเรากลับมาพัฒนาของตัวเราว่าเออเนี่ยเราควรจะขายให้กับลูกค้ายังไง กิริยาวาจาการบริการมิตรภาพที่เราจะมอง เรากลับมาคิดว่าเราพัฒนาตรงนี้ให้กับทางร้านเราเพื่อให้ลูกค้าเดินมาร้านเราอะ
อืม
รู้สึกว่า มีความเป็นกันเอง
อ่า
มีความสุขที่จะได้เข้ามาซื้อของร้านเรา
ค่ะ
แล้วก็สบายใจอะไรหลายๆอย่าง
นั่นแปลว่าสิ่งที่พี่เอโฟกัสมากที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของหัวใจของลูกค้าที่จะเข้ามาใช่ไหมเป็นอันหลักอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับจริงๆเรื่องตัวคุณภาพก็สำคัญ
อ่าหัวใจของลูกค้าแล้วก็ตัวคุณภาพของสินค้า
ใช่เพราะจริงๆแล้วนำเข้าของเข้ามาเนี่ยบางทีเจอของแย่ๆเนี่ยเราก็ไม่เราก็ขายลูกค้าไม่ลง
ใช่ของไม่ดีเราไม่ขายถูกไหมคะ <laughs> โอเคเข้าใจค่ะ
ครับผม ทำใจไม่ได้แล้วแบบหลอกเอ้ยลูกค้าแล้วมันนั่งโดนว่าเรารับหลังเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของผมไง
อืม อ่าโอเคเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าจริงๆแล้วสำหรับ
ใช่ครับ
A-automation จุดแตกต่างคือหนึ่งคุณภาพสินค้าสองบริการลูกค้าที่ดีมากๆเป็นกันเองสาม รับเขาเรียกว่าอะไรเห็นใจของหัวใจของผู้ซื้อมากกว่าใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงในเรื่องของการการเจริญเติบโตของบริษัทพี่เอได้วางแผนยังไงบ้างในอนาคตกับที่นี่
ก็ถ้ามี เป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะทำสาขาเพิ่ม
อ๋อ
นะครับ
ทำแฟรนไชส์อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วตอนเนี้ยเราก็เราเราที่เรา
อืม
จัดส่งเราแก้ปัญหาเนี่ยเราจัดส่งให้ทั่วประเทศอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับที่นี่ก็คือเป็นสำนักงานใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวคราวหน้านะคะคงจะต้องได้ไปเยี่ยมสาเขาเรียกว่าอะไรสาขาอื่นบ้างนอกจาก
ครับผม โอ้ยินดีครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่เอค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับวันนี้ที่เรามาทัวร์กันที่นี่นะคะสำหรับ A-automation โอ้โหเรียกได้ว่านะคะรวบรวมสินค้าเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมไว้ครบครันค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะทั้งทันสมัยแถมเขายัง export สู่ต่างประเทศด้านยุโรปอีกด้วยเรียกได้ว่าการันตีนะคะถึงคุณภาพของสินค้าค่ะ และผู้บริหารที่นี่นะคะก็น่ารักค่ะใส่ใจถึงความรู้สึกของคนซื้อ แล้วก็ยังจริงใจอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นี้เลยค่ะ คลิกไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ออโตเมชั่น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ข้างในเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้า service ค่ะ รวมไปถึงนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ ที่เอาใจลูกค้าที่น่ารักอย่างทุกท่านค่ะ รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อค่ะ สามารถโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง เก้า สี่ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ หรือถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทของเรานะคะ ก็มากันได้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ อยู่ที่รามอินทราซอย สามสิบสี่ นะคะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ สุดซอยค่ะ อยู่ซ้ายมือก็จะเห็นบริษัท A-automation แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กตูนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย บาย ไปแล้วนะคะ
Work it. Do it. Harder. Together we can play some. Work it. Do it. Harder. Together we can play some. Work it. Do it. Harder. Together we can play some. Work it. Do it. Harder. Together we can play some.